สวัสดีจ้า ช่องตาพจน์ยายแหว๋วยินดีต้อนรับจ้า เฮ็ดแล้วล่ะจ้า อันนี้ฝา เรียบร้อย ตีนก็เอาไม้ตาลเด้อจ้า วัสดุอุปกรณ์อยู่บ้านเฮาเบิด อันนี้เส้นไหลจ้า อุปกรณ์ที่เฮ็ดน่ะ เส้นไหล แล้วก็เข็ม แล้วก็มีน้ำจ้า ขาดบ่ได้คือน้ำ นี่ ยายพาเฮ็ดลายใหม่ เอาเป็นฝา นี่นะจ้า เอาไว้ใช้นำบ้านนำเฮือนเด้อ อันนี้ว่าเฮ็ดขายก็สิบ่คือดอกค่ะ มาเฮ็ดไว้ใช้นำเฮือนนำบ้านจั่งซี้ล่ะ ผู้มีเส้นไหลก็บ่ได้ซื้อยากจ้า ลดรายจ่าย <laughs> ลดรายจ่ายนำบ้านนำเฮือน ใส่กินเองบ่ได้ซื้อจ้า เอามาเบิ่งวิธีกันเลยจ้า ฝาติบข้าว อันนี้เอาสานไว้แต่โดนพู้นล่ะจ้า เอามาเฮ็ดต่อกันมาเลยโลด ได้คือกัน เฮ็ดลายเก่าที่อยู่ก้นนั่นล่ะจ้า เอามาเฮ็ดฝา เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิได้พอดีฝาพู้นล่ะจ้า ยายจุ่มน้ำไว้แล้ว พอดีแล้วเด้อจ้า พอดีเฮาสิได้ทำการต่อไปแล้ว เอาส่ำนี้จ้า หม่องนี้ซะสิโค้งลง ก็สิพอดี พอดีกระติบข้าว เอามาลง แยกกันออกเด้อจ้า เดี๋ยวสิเอามาคัดไว้อีกทีหนึ่ง เพิ่มใส่ก่อน ตัวนี้เอาลงเด้อจ้า ลงเด้อ อันนี้สิม้วนตัวนี้ไว้จ้ะ ตัวนี้ไปต่อทางนี้ เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า ใส่มันยาวแหน่ <laughs> เอาล็อกไว้ เฮาก็มาเฮ็ดนี่ต่อไปเลยจ้า แล้ว แล้วล่ะจ้า เอาแค่นี้เด้อ เอาแค่ที่ อันนี้เฮ็ดไว้เฮือน เอาแค่นี้ หม่องนี้จ่งไว้ หม่องนี้จ่งไว้ แต่ยายสิเฮ็ดต่อหม่องนี้ เวลาสุบมันก็จั่งสิได้อยู่จ้า นี่ มันบ่อยู่มันก็สิหลุดลงแบบนี้แหละ เฮามาเฮ็ดต่อนี่ล่ะเด้อจ้า เฮามาเริ่มต้น เริ่มต้นต่อ ก็จุไปเลยจ้า จุแล้วก็พัน ตัวนี้บ่ต้อง ตัวนี้ก็ปล่อยไว้เลยจ้า บัดสุดท้ายเราจั่งมาเก็บ ช่วงนี้บ่งามปานใดก็บ่เป็นหยัง ตอนเฮาพันนี่บ่งามปานใดก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า บ่ซีเรียส เพราะว่ามันจะได้มาพันอีกอยู่ พันไปพันไป หม่องนี้มันก็สิบ่งามคือหมู่ปานใดดอกจ้ะ หม่องนี้ก็สิบ่คือหมู่ปานใดเด้อ แถวเด้อ ก็สิเป็นแบบนี้ แล้วก็ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดมันก็ไปได้เบิดล่ะจ้า เด้อ เฮาสิเอาไปทางใดก็ได้คือเก่า เฮาก็ต่อไปเลยทางนี้จ้า อันนี้คือเฮาต่อเรียบร้อย เฮ็ดรอบสองจ้า เฮ็ดรอบสอง ขึ้นไปเด้อ ขั้นตอนนี้เฮาก็มาเก็บรายละเอียดจ้า เฮ็ดแบบนี้ ไส้ก็บ่ได้ใส่หลายดอกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ได้เด้อ เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายแล้วมัน เนี่ย ตัวที่แนบไปนำ ตัวที่แนบไปนำโตเพิ่นนี่ มันก็จะแข็ง เฮาบ่เอาหลายจ้ะ เฮาเอาพอดี เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ ไปเรื่อยๆ ก็เป็นลักษณะนี้จ้ะ พันไปแล้วก็ลงบาดนี้ ก็ลงแบบเก่านี่ล่ะจ้ะ ลงแบบนี้ล่ะเด้อ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ ก็จะออกมาลักษณะนี้ล่ะจ้า สุดท้ายแล้ว มาสำรวจนี่แล้วแล้วจ้า ใส่ตีนเรียบร้อย แต่ว่าก็บ่งามปานใด <laughs> เป็นหยังจั่งบ่งามปานใด ลองเอาอันนี้มาใส่ลองเบิ่ง เพราะว่ามันลายใหม่จ้ะ เพราะว่ามันลายนี่ มันก็บ่ถี่ มันก็บ่ถี่คือลายนี่ปานใด เอามา เอานี่ฮองลองเบิ่งจ้า ตัวนี้เป็นกาบกล้วยเฮานี่ล่ะ เฮาก็มาขัดก้นนำ แล้วก็มาฮองนำ บ่งามปานใดก็ใช้อยู่กับบ้านเฮาเนาะ นี่จ้า ก็คิดว่ามันสิเป็นแนวใดก็ใช้ไปลองเบิ่งจ้า อันนี้คลิปนี้ยายจะมีแค่นี้ล่ะจ้า ให้ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณผู้รับชมจ้า ขอบคุณหลายๆ วัสดุก็ของบ้านเฮาเบิด บ่ได้ซื้อจ้า บ่ได้ซื้อ ก็ประดิษฐ์เอา อะแดปเอา คือเพิ่นว่านี่ล่ะ เอาใส่ งามบ่งามก็ซ่างมัน มันได้ใช้อยู่ แต่ว่าเฮาทำความสะอาดเอาเนาะจ้าเนาะ วิดีโอนี้ยายก็จะขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า